โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตเหมือนเดิมนะทุกคนอ่ะก่อนรับชมรีวิวก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะทุกคน โอเค ปาวันนี้เรามาที่โรมานะทุกคนด้วยงบนะ สองพันห้าร้อย นะทุกคนวันนี้จะมาสอนเทคนิคปังๆนะ สูตรจากพี่ทางบ้านนะอ่าโอเค สูตรแบบ auto ทีเดียว bet เดียวนะ รู้เรื่องอ่าจะได้ผลหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มเลยจ้า สองพันห้าร้อย bet สี่สิบห้าเทอร์โบสามสิบ เออ โอเคนะทุกคน อยากให้ทุกคนนะดูคลิปให้จบไปพร้อมๆกันนะทุกคนจะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดนะ เออ ช่องทีเด็ดสล็อตนะ ต้องมีอะไรเด็ดๆให้ดูอย่างแน่นอนนะทุกคนเออ ช่วงนี้ก็แบบอากาศเริ่มหนาวแล้วทุกคนเออดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ปีนี้บอกเลยว่า อากาศหนาวจริงนะ เออ โอ้โหเต็มคาราเบลสี่ร้อยห้าสิบ อ่ะฮะ เต็มแบบจุกนะเมื่อกี้ โอ้โห โคตรโหดนะ อ่ะได้ไปอีกสามร้อย เฮ้ย แค่ครึ่งแรกนะเนี่ย อ่ะไม่ใช่บอลนะ <laughs> ฟุตบอลโลกก็เรียบร้อยไปแล้วนะทุกคน เออ มาลุ้นสล็อตกันต่อนะ อุ๊ย อุ๊ย อืม นานๆทีจะเห็นนะ มงกุฎมงใจนะ เข้านะ เออ อะ ตอนนี้เข้ามาที่ สามพัน แล้วทุกคนเอ้ย กำไรมาละ ห้าร้อย เร็วมากเนาะ อุ้ย สวยจ้า เอาสิ องุ่นต่อไหม อืม โห เมื่อกี้สวยนะ มีแต่ช็อตลงแบบดีๆนะ ทุกคนสังเกตนะ ตอนนี้เรายังคงเป็น bet สี่สิบห้า นะ auto สามสิบ นะทุกคน เออ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ปรับรอบเดียวเท่านั้นวันนี้ ได้ก็ได้นะ เสียก็เลิกนะทุกคน <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อุ้ยแม่เจ้า สี่ร้อยเก้าสิบห้า เอาได้ไปอีก สามสิบ เอาสิ บิ๊กวินไปอีก ห้าร้อยยี่สิบห้า ขนลุกแล้วนะ ขนลุกแล้ว ขนลุกแล้วนะ อ้ายาสวยสวยสวย เอาสิ ไม่เป็นไร ตีเกมไม่ลงไม่เป็นไร อ้าว มาอีกจากการบวกดาบ เออ ทรงยังแบดแซดยังบอยนะทุกคน <laughs> เอาสิ เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยนะ อ่ะทุกคนตอนนี้นะ หมดไปแล้วนะกับเทอร์โบ สามสิบ ครั้งกับเบส สี่สิบห้า นะ ได้ไป สามพันหกร้อยหกสิบ นะทุกคนมา สองพันห้าร้อย ได้กำไรไป หนึ่งพัน บาท เอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เออ เอาสิสูตรพี่เขาได้ผลนะ ต่อไปนะจะเป็นสูตรของเราเองที่จะต่อไปนะ เราขออนุญาตปรับเบสเป็น เจ็ดสิบห้า นะทุกคน อ่ะ โอเค สรุปว่าสูตรของพี่เขาได้นะทุกคน อ่ะ ถ้าใครอยากลองต่อมา วัดใจนะ เพิ่มอีก เจ็ดสิบห้า เลย อุ้ยสูตรพี่เขาได้ผลนะ ปรับเบส สี่สิบห้า เล่นเทอร์โบ สามสิบ เราไม่ยอมแพ้ เราขอต่อเบส เจ็ดสิบห้า นะ มาลุ้นกัน ส่งยังแบดแซดยังบอย เฮ้ย ไอ้ยา เฮ้ย
Oh no!
คุณเข้าเบส เจ็ดสิบห้า แม่เจ้า อุ้ยอุ้ยขนลุกขนลุก แต่ได้ไม่ได้นี่อีกเรื่องนะทุกคนนะ มาหน้าแบบโกรธ เอ้า ดาบมาก่อนเลย อื้อหือหลบเก่งซะด้วยนะ อ๋อ ไม่กลางเลยแล้วกัน กลางอกกลางใจ อ้าดาบคู่ เอ้า อะไรอ่ะ เฮ้ย หลบเก่งเกิน เออเหอะ ป้องกันไม่ได้ด้วย แหม พี่สิงโตหลบได้นะ แต่เราหลบไม่ได้นะทุกคน เออ ไม่ยุติธรรมนะ ไม่ยุติธรรมนะ เอ้า เอ้า โล่อีก รอบสุดท้ายนี่ขอปังปังยั่วยั่วแย่หมูแย่หมูนะ สุดแย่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 นะ อ่ะ แย่แย่เสร็จเลือกโอ้ย เศร้าอ่ะ พูดง่ายๆคือเขาไม่ปล่อยโบนัสนะทุกคนโอเค ในเมื่อนางไม่ปล่อยเราก็ต้องเลิกนะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้ช่องทีเด็ดสล็อตก็นำสูตรและเทคนิคดีๆมานำเสนอนะทุกคนอ่ะ งบ สองพันห้าร้อย bet สี่สิบห้า แล้วก็ เจ็ดสิบห้า ทุกคนอ่ะถ้าใครอยากลองทำตามก็ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปนะคะสำหรับสูตรวันนี้ก็ happy มากได้กำไรไปทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยสิบ บาทรวมทุนรวมกำไรนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า